โอเคครับผมใครอยากกลับสวัสดีค่ะซิ่งทุกท่านอยู่กับช่อง NRONE กันที่ For Speed Unbound ก็อีกเช่นเคยกันรีบแต่งรถนั่นเอง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ หลังจากครั้งที่แล้วที่ผมแต่งเจ้า ตัวไหนไปวะ M5 ไปรอบนี้มาเร็วนิดนึง แต่ง Carrera RS ไม่ใช่ RS ดิ GTS คำถามคือ ผมต้องแต่งทาก้า เอ๊ะเดี๋ยวนะโอ้จำได้แล้ว ในออนไลน์ผมเคยมีทาก้า เคยแต่งแล้ว แล้วผมว่าขายไปเพราะไม่ค่อยได้ใช้อะไร แล้วก็ part ถัดไปก็น่าจะเป็นเจ้า Dodge Charger แล้วก็ R35 แต่งไปแล้วผมจะไม่นับนะ เอ๊ะหรือว่า คันนี้มันมี Legendary Part นี่หว่า แต่ผมเคยใช้งานไปแล้วอะ ไม่นับแล้วกัน ต่อไปก็ต้องเป็น GTS อะไรอย่างงี้ ฮะ GTS Compatible What GTS Compatible มันคือตัวเดียวกันแหละ มันก็ตัวเดียวกันแหละ ใช่ไหม แต่แค่ว่าตัวนี้มันเป็นหลังคาแข็ง อันนี้มัน ทาก้า และอันนี้ก็เป็น Convertible ทาก้าผมเคยแต่งแล้ว Convertible แต่รอบนี้ขอแต่งเป็น ธรรมดา ละกัน เนาะ เพราะว่า Convertible ผมแต่งมาเยอะแล้วรอบนี้เปลี่ยนบ้างมาเป็นตัวธรรมดา ส่วนทาก้าผมเคยแต่งในออนไลน์ไปแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แต่ผมอยากเปลี่ยน บรรยากาศนิดนึงโดยการไปนี่ โดยการเปลี่ยนให้มันกลายเป็น หลังคาแข็ง เริ่มตัวเราต้องแม่งอัพทีเดียวแม่งพุ่งไป จะ S พันแล้วเหรอ ตามจริง พุ่งทะยานจริงไงบ้าเอ้ย supercharge ไปเลย 370ปึ๊บ73จัดไป ดิสเบรก เปลี่ยนไป ยางก็ โรถเนี่ยแหละ เอาไปโรถไป ไอ้นี่ก็ใส่ไป ไม่ได้น่าถึง S พัทเลย 400 บวก S พัทมาถึงจะ400 บวกไม่ถึงว่ะ นึกว่าจะถึงปรากฏว่ามันมีเกียร์ที่แบบมันไปไม่ถึงอะ ไปไม่ถึงฝัน คันนี้ขออนุญาตแต่งรอบเดียวนะ เพราะว่า รีบนิดนึง อันนี้รีบจริงๆ เพราะว่ามีธุระ นะ ผมก็เลยจะแต่งแบบนี้เลยแล้วกัน คันนี้ขออนุญาตปรับเป็น High เอ้ยเป็น Low เป็นลาฟอต่ำ โอ้โหคันนี้มี body เดียวเหรอ เปลี่ยนไปเล็กน้อย แค่ไฟ wide body ฮะ what the fuck อ๋อ มีตัวเดียว <laughs> โอ้โห อ๋อ อ๋อ มีตัวเดียว กดติดเลยละกัน มันมีอย่างเดียวเลยอ่ะ แบบ ไม่มีตัวเลือกอื่นเลยอ่ะ อย่างน้อยก็พวกเนี้ย อย่างน้อยก็พวกนี้ที่แบบ ใส่เพิ่มได้ หรือหน้าอย่างเงี้ย หน้าก็เปลี่ยนได้ โอ้โห ตายหาละ อย่างนี้แล้วกันไป ฮะ อ๋อ ลบคำว่า GTS ออก แล้วกัน คันนี้ มีอะไรให้แต่งน้อยมากๆ น้อยมาก ล้อ โอ้ มีล้อธรรมดาด้วย ล้อธรรมดาแล้วกันทั้งนั้นอะ ล้อธรรมดา เอาล้อธรรมดาไปแล้วกัน ล้อเดิม แต่ มานี่ เป็นคาร์บอน เอาเลย นี่ก็มีอันเดียวเนาะ ไฟก็ ไม่ต้องถามให้เยอะ ภาพดำเลย สปอยเลอร์ อ่ะ ยังดีสปอยเลอร์มีตัวเลือกอยู่พอสมควร ไหนๆรถมันก็มาทรงนี้ละ อันนี้เลย ไหนๆรถมันก็มาอย่างนี้ละ ไม่ค่อยมีตัวเลือกเท่าไหร่ กันชนก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วย diffuser เปลี่ยนได้ มันไม่ได้เปลี่ยนมาใส่เพิ่มนี่หว่า ไม่ใส่แล้วกัน ท่อไอเสีย ไม่ค่อยมีอะไรเลย เตี้ยสุดเลย แล้วก็ลาย ดีวะ โอ้ ลายแบบเร็วๆก็น่าจะนี้นะ ไอเชี่ยลายเต็ม ผมไม่ได้ลบลายนี่หว่า ไม่ได้ลบลายแฮะ ขออนุญาตโหมีซ้ำด้วยสัตว์ลบไปหนึ่ง แม่งมีลายซ้ำด้วย ไปอันนี้เลย ขาวตัดแดง แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์อันนี้เลย แล้วก็เสียงเลย ปานนี้ปานดูเลย วันนี้เกมเร็ว เกมเร็วเพราะว่าเราก็ต้องวิ่งแค่ที่เดียวอะแหละ ยาวๆเลยทั้งนั้นอะ ไป คือ ให้ตายเหอะวันนี้ได้มีธุระถ้าไม่มีธุระผมอาจจะแบบ ไอ้นี่ได้อยู่ว่ารถคันนี้มันน่าจะแต่งอะไรได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยเว้ย โอ้ โอเค มาไล่หน่อยๆละโอ้ย sorry น่าจะพอ10 กว่านาทีได้มั้งคิดว่า ไม่เงย ผมลืมเรื่องนี้สนิทเลย จะเบรกดี จะเบรกดี ตรงๆเลยเบรกดี จัดไปดูเลย มาดูซิว่า เจ้า Carrera GTS คันนี้จะเป็นยังไงการใช้งาน ซึ่งมันมีตัวละครที่ใช้อยู่ด้วย ซึ่งเป็นตัวละครข้างหน้าเรานั่นเอง
Go nuts, let's go crazy.
ผมไม่แน่ใจว่าตัวนั้นเป็น GTS หรือมันเป็น GT3 RS เพราะผมก็แยกไม่ค่อยออกเหมือนกันว่ามันแต่ง มันก็แต่งคล้ายๆกันอยู่นะ ถ้าบอกกับซื้อๆมันก็คล้ายๆกันอยู่นะ โอ้โหแต่ เชียอันนี้ตามเดือดว่ะ เชียอันนี้ตามเดือดอยู่ โอ้ยแมคคาเรนลอย โอ้ยเชี่ยละ เกือบเอ้า
Way on that one.
แม่งแมคคาเรนชนเมื่อกี้ ฟ้าวุ่นเลยทีนี้
Nice. I finally got some competition.
ไปโค้งหน้า โอ้ยเชี่ยพลาด ยังได้อยู่
Out there.
แต่โดนแซง
Yo, keep in mind, I'm close behind.
เชี่ย ตามนี้คือเร็วอ้าวเชียไข่ปิวเฟอร์รารี่
More important things than race.
มา ตามหมดอะ เชีย โอ้ตามแมคคาเรนแล้วแบบ แมคคาเรนก็เร็วด้วยนะ370ไอ้เหี้ย
Damn it, LPD out.
Going after the suspect.
ชัดเจนแล้ว ขั้นเอาอะ
Stop this asshole before they kill someone.
ชัดเจนแล้ว
Not bad. Not bad at all.
คันนี้มีปัญหาเรื่อง high speed ว่ะ พอสมควร
Take that title and your money.
รถลอยแล้ว control ไม่อยู่เลยอะ
Home broke. You ain't leave on my money.
รถลอย control ไม่อยู่จริงคือแบบบินเลยอะ บางทีก็เป๋อะ ใครที่เล็งๆอยู่ก็คิดดีๆเลยนะว่าคันนี้มัน คันนี้ high speed แบบ speed race อย่างเงี้ยโอ้โหคิดหนักอาจจะคิดหนักอยู่ คันนี้ขับแล้วบินด้วย ท้ายลอยแล้วแบบ control ไม่อยู่เลยอ่ะ อันนี้เป็นอาการที่แก้ยากด้วย โอ้ย
They're slamming into each other.
เชื่อเอ้ย
Don't look back. I'm right behind you.
ถ้าเป็น GTS นะ แต่ GTP อะไรพวกนี้ผมไม่ชัวร์ ผมว่าไอตัวที่ผมชนเมื่อกี้นั่นแหละน่าจะเป็น GTP ท้ายมันไม่เหมือนกันหน่อยๆอ่ะ เดายากอยู่ โอ้โห โคตรเด้งเลย ได้ที่3ว่ะ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เชี่ยนี่กูอีกเชิด หีสองโอเคยังชิวอยู่เว้ย หีสองหนีแป๊บเดียว รถเราแรง
AWD is here now, dispatch. Perfect. We're getting another shot at that street rat.
อ้าว คือมันเก่งเหรอเนี่ย ชี้หาละ สองคันเลยทีนี้ว้าวุ่นเลยกู ไป หนีแล้ว
We're gonna have to bail from this pursuit soon.
เรียบร้อยหนีพ้นละ
Damn it, we lost them.
แต่แค่เราต้องเข้า ไอ้นี่ให้ได้
Suspect just pulled the vanishing act on Southland Drive.
โอ้
I want to find this perp and shut him down. Terminating pursuit, dispatch.
โอ้ย เป็นรถที่ ดิฟไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ตรงๆเลย ดิฟไม่ค่อย work เลยเท่าไหร่ เน้นคันนี้เน้นกิจเอาดีกว่า โอเคครับผม ประมาณนี้ไว้เจอกันใน part หน้าจ้ะ อันนี้ก็ ชิ่งละ แม่งเอ้ยไปกิจใหญ่นิดนึงไปแล้วเจอกัน